ถนนปินไห่
ไม่ต้องอธิบายแล้ว ถ้าคุณยังดึงดันไปต่างประเทศเราเลิกกัน
หลิงเซียว คุณอย่าทำตัวไร้เดียงสาแบบนี้ได้ไหม
คุณรู้ว่าผมตัวหลิงเซียวเป็นคนยังไง ถ้าวันนี้ทิ้งผมไป อย่าหวังจะได้กลับมาอีก
ใบมรณบัตร
เห็นอยู่ว่าคุณชายใหญ่ต้วนขับรถโดยประมาทแต่กลับกลายเป็นว่าช่างซ่อมรถจัดฉากต้มตุ๋น คุณอยากแก้แค้นไหมล่ะ
ช่างซ่อมจัดฉากต้มตุ๋นกลับต้องเสียชีวิต2 ปีต่อมา คุณชายต้วนผมถูกใส่ร้ายนะครับผมไม่ได้ทรยศคุณจริงๆ ไม่นะ
1 ปีแล้ว แม้ว่าส่วนใหญ่จะพอเดาพฤติกรรมของเขาได้ แต่สุดท้ายก็ยังอารมณ์แปรปรวนเป็นส่วนใหญ่ สมแล้วที่เป็นพุทธสังหาร ฮะ มือเปื้อนเลือด แต่ปากกลับเต็มไปด้วยความเมตตา เสแสร้งสิ้นดี
พูด
ผมยอมแล้วผมจะสารภาพทุกอย่างเป็นเจ้าเหล่าเออเขาบอกผมว่าถ้าผมแนะนำเด็กผู้หญิงไปให้ก็จะให้เงินผม2 ล้านเนี่ยผมมันหน้ามืดตามัวถึงได้ตอบตกลงข้อเสนอของเขาท่านยกโทษให้ผมสักครั้งเถอะครับผมรับรองว่าต่อไปนี้จะเชื่อฟังท่านคนเดียว
2 ล้านแกก็เอาเด็กสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของตระกูลต้วนไปส่งให้แก่โรคจิตเจ้าเอิญ
คุณชายต้วน ผมผิดไปแล้วผมจะช่วยคุณหลอกเจ้าเหล่าเออออกมาผมยินดีช่วยคุณ
หุบปากซะ แกมันใครหน้าไหนฉันต้วนหลิงเซียวอยากให้เจ้าเออตายต้องพึ่งแกด้วยเหรอ เก็บกวาดให้เรียบร้อย ตามผมมา1 ปียังขี้กลัวเหมือนเดิม ตามมา เปลี่ยนซะ
ยี่ห้อนี้
แต่อะไรไป อยู่ข้างผมมา1 ปีคิดว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่น มีสิทธิ์ปฏิเสธแล้วล่ะ อย่าลืมสิว่าคุณเป็นแค่นางบำเรอในครอบผู้ช่วย ก็แค่ปรนนิบัติเก่งกว่าคนอื่นเท่านั้น
ปรนนิบัติเก่งกว่าคนอื่น ก็ถือเป็นความสามารถของฉัน หรือว่า คุณช่วยฉันเปลี่ยน
Times I lost in the past. With you I get my memories back. Won't you ever come to me? Now my lonely castle door.
ผู้ชายก็เป็นแบบนี้กันหมดแพ้ทางผู้หญิงที่ชอบเล่นตัว1 ปีแล้ว ในที่สุดฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไปไม่รู้ว่าครั้งนี้คุณชายต้วนพาเมียน้อยตัวแทนอย่างฉันไปร่วมงานเลี้ยงครอบครัวคนตระกูลต้วนจะมีปฏิกิริยายังไง
ความคืบหน้า 25% บ้านใหญ่ตระกูลต้วน
ผมกลับมาแล้ว นั่งสิ
สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะท่านประธานต้วนสวัสดีค่ะคุณหนูใหญ่ สวัสดีค่ะคุณชายรอง
กินข้าว
วันนี้เป็นงานเลี้ยงครอบครัวแต่พาคนที่น่ารังเกียจแบบนี้มาแกหมายความว่ายังไง
เธอเป็นผู้ช่วยของผม น่ารังเกียจตรงไหน
พี่ อย่าคิดว่าเราไม่รู้พวกพี่มีความสัมพันธ์ยังไงทำแบบนี้ไม่ละอายใจต่อพี่ซีฉิงบ้างเหรอ
<laughs> ตระกูลเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เราสามคนพี่น้องต่างแม่เธอพูดแบบนี้ไม่ทำให้พ่อขายหน้าเหรอ
แก ท่านกินไปเถอะ
เป็นเพราะแก ผู้หญิงไร้ยางอายยังกล้ามาหาเรื่องถึงที่แกก็แค่หน้าตาเหมือนพี่ซีฉิงเท่านั้นแหละแกคิดว่าพี่ชายฉันชอบแกจริงๆเหรอ
เป็นแค่ตัวแทน ฉันเข้าใจค่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นวาสนาของฉันไม่ใช่เหรอคะ
หนึ่งหน้าด้าน
พอได้แล้วตัวหลิงซินฉันคงใจดีกับเธอมากไปอย่าลืมนะว่าแม่เธอก็
หลิงเซียว ครอบครัวเดียวกันกินข้าวแค่มื้อเดียวจะโวยวายอะไร
คุณย่าหนูผิดไปแล้วค่ะ
น้องสาวเธอน่ะสำนึกผิดแล้วพาเด็กคนนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะ
ไป ไปเปลี่ยนซะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบฉันขนาดนี้เลยเหรอ โดนทำขนาดนี้ก็ยังรับได้
คุณนี่กล้ากันไปแล้วนะ เขาอยู่หน้าประตู ถ้าเขาเห็นพวกเราแล้วก็
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าเขารู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณคือหมากที่ผมวางไว้ข้างกายเขาเพื่อช่วยชิงมรดก เขาจะรู้สึกยังไง
งั้นคุณก็ไปบนดาดฟ้าแล้วเรียกวิญญาณฉันเล่นเถอะ
อย่าพูดน่ากลัวแบบนี้สิ ถึงพี่ชายผมจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่กับผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตคนนี้ เขาก็ใจกว้างตลอด เชื่อใจทุกอย่าง ไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ต้องขอบคุณคุณชายรองที่วางแผนได้รัดกุมในตอนนั้น ถึงทำให้ฉันมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณ อยู่ข้างกายเขามาเป็นเวลา1 ปี
1 ปีแล้วพี่ใหญ่ผมเชื่อใจคุณขนาดนี้ ถึงเวลาที่เราต้องลงมือขั้นต่อไปแล้ว
อะไรนะ
คุณพ่อบอกว่า อีกไม่นานพอท่านเกษียณท่านจะแบ่งหุ้นส่วนจำนวนหนึ่งออกมา ใครที่เป็นตัวแทนตระกูลต้วนมั่นกับคุณหนูอูได้ท่านก็จะยกให้คนนั้นแต่ถ้าลำเอียงนี่ท่านนัดคุณหนูอูให้กับพี่ใหญ่แล้ว คุณจะช่วยผมใช่ไหม
คุณชายต้วน นี่คือเสื้อผ้าที่เตรียมให้คุณ
คุณร้องไห้เหรอ
เปล่า
ถ้าคุณไม่อยากให้ผมไปจริงๆก็แสดงท่าทีรั้งคนไว้หน่อย
เปล่าค่ะ
爱上最危险的他，怎么都放不下。
สวัสดีค่ะ คุณชายรองต้วน
ฮัลโหล คุณว่าไงนะ จำเอาไว้คุณเป็นแค่เมียน้อย ถึงจะหึงก็ต้องอดทน อย่าทำเรื่องที่มันเกินเลย ช่วยผมนัดคุณหนูอูใหม่
ค่ะ ผู้ชายมักจะมั่นใจคิดว่าผู้หญิงคลั่งไคล้แย่งชิงกัน ส่วนผู้หญิงแค่แสดงออกว่ารักสุดหัวใจ ก็ทำให้ผู้ชายรู้สึกผิดและลุ่มหลง ใครจริงจังก่อนก็พังพินาศ
ความคืบหน้า 45%
คุณชายต้วน ฉันนึกว่าเมื่อวันที่คุณเบี้ยวนัดเขาอยากจะยอมแพ้เรื่องหุ้นส่วนของคุณพ่อซะอีกนะ
เมื่อวานมีธุระด่วน นี่ก็เลยรีบมาขอโทษคุณหนูอู ไม่รู้ว่าคุณหนูอูจะให้เกียรติไหมครับ
ฉันนึกว่าคุณจะเลือกร้านหรูๆมาขอโทษซะอีกนะ ไม่คิดว่าจะหลอกฉันมาทำอาหารที่บ้านคุณ
ถ้าคุณหนูอูสนใจ เราค่อยนัดกันใหม่ครั้งหน้าก็ได้ คุณหนูอูลองชิมฝีมือผมดูสิ
งั้นประธานต้วนก็ลองชิมฝีมือฉันด้วยสิ
<laughs>
หัวเราะเยาะฉันเหรอ
ไม่หรอกครับ แค่นึกถึงเมื่อกี้ที่คุณหนูอูอยู่ในครัวทำหน้าเครียดแล้วรู้สึกว่าน่ารักดี ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าวันนี้ไม่ต้องทำความสะอาดห้อง
ขอโทษค่ะประธานต้วน เป็นความผิดพลาดของฉันเอง ฉันจะไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนสิ นี่คือเลขาอัน คนดังข้างกายท่านประธานต้วนสินะ
เป็นแค่ผู้ช่วย คุณหนูอูคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ตอนนี้เราเป็นแค่คู่ดูตัวกัน ก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วค่ะ
งั้นฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อันจินเว่คุณเป็นบ้าอะไร
นี่คือการขอโทษของประธานต้วนเหรอ เราจะมาทำอาหาร แล้วก็มาหยามกัน
<laughs> ขอโทษสิ
ขอโทษค่ะคุณหนูอู แต่ประธานต้วนกินอาหารที่คุณทำไม่ได้จริงๆ
เขากินไม่ได้ งั้นแกก็กินสิ ฉันอยากจะเห็นว่าอาหารที่ฉันทำมีพิษหรืออะไรกันแน่
คุณหนูอู เอาล่ะ ใจเย็นก่อน เราออกไปกินข้างนอกกัน คุณเป็นอะไร
ความคืบหน้า 70%
ฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปจริงๆนะ
คุณใส่เนยถั่วในสลัด
ฉันเห็นตรงมุมนั้นมีขวดหนึ่งฉันไม่รู้ว่า
ตรงนั้นมีแต่ของทิ้งเป็นของที่ซื้อมาผิด
เป็นเพราะเธอทำไมต้องห้ามคุณด้วยล่ะไม่อย่างนั้นก็
เธอห้ามไว้เพราะว่าผมก็แพ้ถั่ว หนักกว่าเธออีก
อะไรนะ
ผมจะส่งเธอไปโรงพยาบาลก่อนคุณกลับไปก่อนวันหลังค่อยนัดกันใหม่
ไอ้เลว
อาคารผู้ป่วยใน
น้ำ
เลิกเสแสร้งได้แล้วผมเอง
ทำไมถึงเป็นคุณ
<laughs> ทำไมผิดหวังเหรอ แต่พูดตามตรงคุณนี่กล้าลงมือทำกับตัวเองจริงๆและมันก็ได้ผลเกินคาด พอเรื่องนั้นแพร่ออกไปตระกูลอูก็ติดต่อคุณพ่อผมทันทีบอกว่าเลือกผมแล้ว
งั้นก็ยินดีกับคุณชายรองด้วย
ยินดีด้วยเช่นกัน ต่อไปต้องจัดการกับเรื่องความร่วมมือของต้วนหลิงเซียวคุณมีความคิดเห็นอะไรไหม
ไม่ต้องคิดแล้วทุกอย่างราบรื่น
อันจุนเย่ย้ายตำแหน่งเป็นผู้ช่วยประธาน
คุณทำได้ยังไง
เขาสงสัยฉันแล้ว
หมายความว่าไง
ก็เลยต้องให้ฉันอยู่ข้างกายเขาตลอดเวลา นับว่าโชคร้ายกลายเป็นดี ส่วนเรื่องอนาคต ฉันเตรียมแผนสำรองไว้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ช่วยอัน
แน่ใจนะว่าคุยเรื่องความร่วมมือกับตระกูลอูทำไมฉันไม่เห็นรู้
แน่ใจสิ เรื่องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เขาแพ้ไปแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่หาวิธีอื่น
เข้ามารายงาน
ค่ะ
ถ่วงเวลาเขาหน่อย
นี่คือรายชื่อ partner สำหรับไตรมาสหน้าค่ะ ความคืบหน้าทั้งหมดระบุไว้แล้ว ส่วนรายละเอียดความร่วมมืออยู่ในหน้าเอกสารแนบค่ะ
โอเคผมรู้แล้วคุณออกไปเถอะ
Wrong if there's nothing here, why are we here? Where do we belong? Where do you go wrong? If there's nothing here, why are we still?
เวลางาน คุณมาทำอะไรที่นี่
Go to hell.
Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough.
นี่เวลางาน คุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันย้ายตำแหน่งงานมาหลายวันแล้ว คุณยังไม่ได้มอบหมายงานให้ฉันเลย ฉันก็เลยคิดว่าอย่างน้อยควรทำงานที่ค้างคาไว้ให้เสร็จ
And we could live for 1,000 years. But if I hurt you, I'd make wine from your tears.
ฮัลโหล
คุณชายต้วน พรุ่งนี้มีงาน meeting รถ คุณจะมาไหมครับ
งาน meeting รถ เจ้าซานแกสติดีอยู่ไหม ฉันทำให้พี่แกเจ๊ง เพราะเขาทำเรื่องที่ไม่ควรทำ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเพื่อนกันได้
คุณชายต้วน มาเถอะครับ พวกเขาบอกว่าตอนนั้นที่คุณออกจากกลุ่มก็เพราะกลัว คุณไม่อยากพิสูจน์ตัวเองเหรอครับ สังหารอะไรกัน หารอะไรอ่ะแค่ขี้จนหนีไปอ่ะ
ใส่หัวไป
คุณชายต้วนผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนั้นหลังจากชนพ่อฉันแล้ว แทนที่จะมอบตัวกลับเลือกติดสินบนพยาน ทำลายหลักฐานใช้สื่อบิดเบือนความจริง หลีกเลี่ยงการลงโทษ ตอนนี้มาทำเป็นเสียใจสำนึกผิด ให้ใครดูกัน
เก็บเสื้อขึ้นมา
<laughs> เจ้าซานดูเหมือนว่าต้วนหลิงเซียวจะไม่สนใจนายแล้ว ดูท่านายคงต้องแข่งคนเดียวแล้วล่ะอ๋อใช่ กติกาเดิมนะเข้าใจเปล่า คนที่แพ้ต้องดื่มเหล้าฉลองให้หมดนะ <laughs>
อย่า ครับพี่จื้อ ผมขอโทษอีกที
ไม่ต้องโทรแล้ว
Got me kinda twisted. Think you've got me now. Got me kinda twisted. Time is running out. 'Cause I've got you now.
โอ้ นี่มันผู้ช่วยส่วนตัวของคุณชายต้วนไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้ไม่มีงานชิมพิษแล้วเหรอ
คุณชายต้วนหมายความว่าไง จะให้คุณมายั่วให้พวกเราปล่อยเจ้าซานไปเหรอฮะ <laughs>
ฉันไม่ได้มาช่วยเขา ฉันมาทวงศักดิ์ศรีให้คุณชายต้วนต่างหาก ฉันจะให้พวกแกจำไว้ บนถนนเส้นนี้มีชื่อของต้วนหลิงเซียวตลอดไป ยังไงซะ ที่นี่มีชีวิตคนที่เขาต้องรับผิดชอบ
นี่คือรถของต้วนหลิงเซียวในปีนั้น
ใครจะแข่งกับฉัน
ในเมื่อเธออยากตายฉันจะเล่นเป็นเพื่อนเธอเอง
แต่ว่าเธอไปสั่งเสียกับคุณชายต้นไว้ด้วยนะถ้าโดนหาที่ตายเองอย่าหาว่าพวกเรารังแกก็แล้วกัน
วันนี้เป็นอะไรไปนะ
คุณชายต้วนไม่สบายเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วเรามาต่อกันเถอะ
คุณชายต้วนผู้ช่วยอันมาเป็นตัวแทนคุณในงาน meeting รถกำลังจะแข่งรถกับคนอื่นครับ Yes ฮะพวกนายทำอะไรอ่ะนี่มันโกงกันถึงตายได้นะ
พูดมากน่านี่มันเหตุสุดวิสัยใครจะไปคาดเดาได้อะ
นาย
นี่
คุณชายต้วนผู้ช่วยอันมาเป็นตัวแทนคุณในงาน meeting รถกำลังจะแข่งรถกับคนอื่นครับ
จุนเย่เมื่อก่อนฉันคงประเมินความมุ่งมั่นของคุณต่ำไปจริงๆ ประธานอู สัญญาต่อไปนี้ผมเป็นคนเจรจาเรามาร่างสัญญากันใหม่เถอะครับ
จุนเย่ล่ะ
คุณชายต้วนคุณมาแล้วอยู่นี่ครับ
ผู้หญิงคนนั้นสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะแย่แล้วพวกเขาจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณชายต้วน เอ้ยคุณชายต้วนคุณคงไม่ได้คิดจะแหกกฎการแข่งขันหรอกนะกฎชมรมเราคุณเป็นคนตั้งเองเมื่อเริ่มการแข่งแล้วไม่มีหยุด
ในเมื่อฉันเป็นคนตั้งวันนี้ก็จะแหกกฎนี้ด้วยตัวเอง
เฮ้ย
ฉันชนะแล้ว เหล้าฉลองจะดื่มหรือไม่ดื่มก็แล้วแต่ ฉันแค่อยากให้พวกนายจำเอาไว้ ว่าชื่อของต้วนหลิงเซียว จะอยู่คู่กับสนามแข่งตลอดไปพร้อมมอเตอร์ไซคันนี้
เธอชอบฉันขนาดนี้เลยเหรอ เสียดายที่ฉันไม่ลงสนามแข่งอีกแล้ว คุณหนูอู ในเมื่อที่บ้านจัดงานแต่งให้คุณกับต้วนเฟิงโจแล้ว ขอให้คุณหนูอูต่อไป อย่าได้ทำเรื่องเกินเลยอีก ยังเดินไหวไหม
เห็นอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นมาหาเรื่องเองนะ ตัวหลิงเซียว อย่าให้ฉันหาโอกาสแก้แค้นคุณได้แล้วกัน
คุณชายต้วนมาได้ยังไง
ต่อไปอย่าทำเรื่องโง่ๆอีก ไม่มีประโยชน์หรอก เดือนหน้าวันเกิดผม อย่าลืมเตรียมของขวัญไว้ด้วย
ความคืบหน้า 90% เป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ คุณชายต้วนคงไม่คิดจะยอมรับตัวแทนคนนี้ในงานวันเกิดจริงๆหรอกนะ
ผู้ช่วยอันก็ไม่เบา ในที่สุดตัวแทนก็จะได้เลื่อนขั้นสักที
เฮ้ย
Walking up alone and cold 외침을 던져
ความคืบหน้า 100%
จุนเย่
สุขสันต์วันเกิด แกะของขวัญก่อนสิ ต้วนหลิงเซียว พร้อมหรือยัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันเวลาดีๆของแก จบสิ้นแล้ว
바닥에. iQIYI.